Nice life nice bike แค่เพียงมีรถที่คู่ใจก็กล้าวิ่งไป
สนับสนุนโดย
มั่นใจว่า
ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี
we are classic bike แค่เธอมีฉันและเพื่อนร่วมทาง
คีเปอร์บายกังหันทอง
ก็วางใจได้เลย Yes we alright อยากให้เธอนั้นจงมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา
ผลิตเสื้อครบวงจรเย็บปักถักสกรีน เว็บไซต์ thaiscooter.com
หากหัวใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสักครั้งสิ่งที่หวังนั้นมันคงอยู่ไม่ไกล
บลูมอีดิชั่น
มีแต่ความผูกพันที่พร้อมกันจะก้าวไปไปกับรถคู่ใจบนเส้นทาง
ร้านมอเตอร์คลาสสิกช็อป
ผมว่า ผมมีชาลีคันหนึ่งอะชาลีไม่ใช่รถของผมแต่เป็นเพื่อนผม สามารถพาผมไปได้ทุกที่ครับ รักมันเหมือนเพื่อนคนหนึ่งไม่ใช่รถ
เราชอบรุ่นไหนก็เล่นไปเลยครับ แล้วตั้งใจทำมันให้ดีทำมันให้ดีที่สุด แล้วสิ่งนั้นคุณจะประสบความสำเร็จกับมันทั้งเรื่องรถและทุกๆเรื่องครับ
เส้นทางที่เราเดินทางมันอยู่ที่ว่าเราเดินทางไปกับใคร มิตรภาพระหว่างทางดีแค่ไหน ปลายทางเป็นแค่ จุดที่เราตั้งไว้เฉยครับ
ชาลีถึงมันจะคันเล็กแค่นี้ แต่มันก็พาเราไปได้ทุกที่ ตลอดระยะเวลาที่ขี่มันมาก็คือ มันให้แต่ความสุขค่ะ
คันเล็กไปได้ ขึ้นดอยได้ดี เชียงใหม่ดอยเยอะพี่ ขึ้นดอยได้ แรง กระทัดรัดว่องไว
แต่ผมคิดว่า เราขี่รถชาลีได้ มันไม่เล็กเกินไปสำหรับเราหรอกครับ
เดี๋ยวผมขอถามอนุญาตถามคนในหน่อยดีกว่า อันนี้อยู่ในกลุ่มของสารพีมากี่ปีแล้ว
8 ปีครับ
8 ปีนี่คือเริ่มเริ่มเหมือนกันเหรอ
ครับ เดิมขับ CB 125ครับผม
แล้วก็โดนเพื่อนหลอกมาให้เล่นชาลี
ครับ
<laughs> ก็คือคันแรกรถคันแรกเป็นรถ CB 125
ใช่ครับ
แล้วก็ทำไมอยู่ดีมาถึงคิดอยากจะเล่นชาลีขึ้นมา
ตามช่างตามพี่สิงห์นะครับ
โอ้ เห็นไหม ผมว่าแล้วดูแล้วลักษณะนี่จะจูงกันเข้ามาเลยเนี่ย ออกมาในแนวทางเดียวกันจะได้หาอะไรง่ายๆ <laughs> คราวนี้ถามขั้นต่อไปเลยครับ อันนี้น้ำหนักเยอะที่สุดในกลุ่มหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แนะนำชื่อหน่อย
ชื่อนัทครับ
นัทอันนี้อยู่ในกลุ่มมากี่ปีแล้ว
ประมาณ 5 ปีครับ
5 ปี
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง พอได้อยู่ในกลุ่มนี้แล้วคันรถคันแรกก่อนเลยที่เล่นรุ่น
อ๋อ Honda C70 ครับ
70
ครับผม
จะดีเหรอ
ประมาณนั้น เห็นพี่ขับ CB 125 ก็อยากขับด้วยซื้อมาขับ
ขับด้วย ก็ซื้อมาขับอีก
ซื้อมาขับอีกครับ
แล้วเพื่อนเล่นชาลี
เพื่อนเล่นชาลีโดนประมาทว่าจะขับได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับขับได้ครับ
ได้อะ
ได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปถามผู้หญิงในวันนี้นะครับ ก็คือผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเลย
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มอยู่กลุ่มนี้มากี่ปีแล้ว
ประมาณ 9 ปีค่ะ
9 ปี
ค่ะ
ก็เริ่มเริ่มเหมือนกัน
ค่ะเริ่มเริ่มเลยค่ะ
อย่างนี้น่าจะเป็นเหมือนกับผู้ดูแลกลุ่มด้วยเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมครับ
นี่ครับผู้ดูแล
ผู้ดูแลต้องมอบให้
ตรงนี้คนเดียว
คุณสิงห์
อ๋อ
ผู้ตามอย่างเดียวค่ะ
อันนี้ก็คือรถคันแรกเป็นรถอะไร
ก็ชาลีเนี่ยค่ะ
เริ่มต้นที่ชาลีเลยแล้วก็คือไม่ก็คือขี่ชาลีมา
ค่ะ
9 ปีแล้ว
ไม่เปลี่ยนใจค่ะ
ก็ยังไม่เปลี่ยนใจ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆ
มันพาเราไปได้ทุกที่ค่ะที่อยากไป
ไกลสุดที่ขี่ชาลีไป
ทีลอซูค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
สุดยอด
จริงครับ ไปมาแล้ว
ไปกันมาหมดเลย
ครับ
ไปทุกปีค่ะ
ระยะทางจากนี้ไปกี่กิโล
พันนิด
พันกว่าเพราะว่าขาเดียวมัน600กว่าแล้ว
ๆเออครับประมาณ
มันไกลไม่มาก
1,200นี่นะครับพี่ประมาณ
แต่หนทางไป
คือพันกว่ากิโลพันกว่ากิโล
ครับ
ค่ะ
สุดชาลีเนี่ยนะ
ครับ
เครื่องเดิมด้วย
เครื่องเดิม
ชาลีในกลุ่มนี้มีทั้ง 50 และ 70 หรือว่ามีแค่ 70 อย่างเดียว
50 และ 70 ครับ
แล้วก็ไปพร้อมกันหมด
เออ
ถ้าไม่ติดธุระ
ถ้ามีถ้ามีโอกาส
ท่านนี้อยู่มากี่ปีแล้ว
ผมอยู่ถ้าเป็นรถคลาสสิกผมก็อยู่มาก็10 ปีได้นะครับ
10 ปีแล้ว
ตั้งแต่เรียนปวสครับแต่เข้ากลุ่มชาลีที่เนี่ยก็ประมาณ 2 ปีครับหลังจากกลับจากทำงานที่กรุงเทพแล้วย้ายมาอยู่ที่บ้านครับ
อ๋อ ก็คือทำงานที่กรุงเทพมาก่อน
ใช่ครับ
รถคันแรกเป็นรุ่นอะไรครับ
CD 125ครับ
CD 125แล้วก็พอเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ปุ๊บ
ก็เห็นเพื่อนครับ
เรียบร้อย
ชาลีครับ
เรียบร้อย
ครับ
เสร็จนะ
ครับมันน่ารักดีครับ
มีความคิดผมมีความคิดว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีชาลีเยอะที่สุดในประเทศไทยปะ
น่าจะ
ไม่รู้นะน่าจะนะฮะ
น่าจะนะ
น่าจะ
คือถ้าเกิดว่าเราแยกออกไปอีกคือว่าชาลีเดิมๆ
ถ้าพูดทะเบียนนะ
ทะเบียนด้วย
ถ้าพูดถึงทะเบียนนะครับ
ที่อื่นจังหวัดอื่นก็น่าจะมีแต่มันกระจายกันอยู่ไงคะที่นี่คือสารพีที่เดียว
เป็นการรวมกันได้
ค่ะ
ที่เป็น
สุดยอดอ่ะผมขอถามเสื้อคนนี้เลยดีกว่าอ่ะอยู่มากี่ปีแล้ว
ผมอยู่กับกลุ่มสารพีมา7 ปีครับ
7 ปี
ครับผม
ได้อะไรจากกลุ่มนี้บ้าง
โอ้โห เยอะเลยพี่ เยอะมากเลยครับ
เยอะมากอย่างเช่น
ปกติก็คือแบบ
ประสบการณ์
ถ้าไปออกทริปอะไรพวกนี้พี่ผมว่ามันได้เป็นมิตรภาพครับ
ความรู้สึกมิตรภาพความสัมพันธ์
ที่สำคัญครับผม มันเหมือนครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งครับที่นอกเหนือจากที่บ้าน เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนฝูงอะไรพวกนี้
รถคันแรก
รถคันแรกของผมเป็น CDK ครับ125
อ๋อ CD 125K
ครับ
แล้วอยู่ดีๆทำไมถึงมีชาลีกับเขาบ้าง
ก็นั่นนะครับก็โดนอีกคนหนึ่งครับ
โดนไปอีกคนหนึ่ง <laughs> ชี้เป้าผมหน่อยว่าใครเนาะ
โอ้โห หัวหน้าช่างเลยครับ
ใช่ไหม
นี่เลยครับ
ชี้เป้ามาเลย
อ่ะ
ประกาย
อีกคนนึงอยู่มากี่ปีแล้ว
ผม
อันนี้แดดร้อนใช่ไหมครับ
เป็น ครับผม ผมเป็นน้องนะครับน้องพี่สิงห์นะครับผมก็รู้จักพี่มาประมาณ5-6 ปีครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีขี่ครับชาลีครับสงสัยกำลังจะโดนครับ
<laughs> ลักษณะกำลังจะโดน
สงสัยกำลังจะโดนเพราะว่าไปเที่ยวกับพี่ๆแล้วมีความสุขครับสนุกดีครับ
มันใช่เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องมีสักคันหนึ่ง
มันใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เตรียมเก็บเงินเลยฮะโดนแน่ๆ
ครับผม โดนแน่ๆครับ
<laughs> ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้นะครับก็คือเราได้เรื่องราวของกลุ่มแล้วได้มีการแนะนำกลุ่มของสารพี Honda Classic Group ให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้เรื่องราวความสามัคคีความสัมพันธ์แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้จากกลุ่มนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราจะให้เขาแสดงออกถึงความรักด้วยการวิ่งบนท้องถนน ไปทั้งหมดเนี่ย นะแล้วขี่ไปกันผมอาจจะขออนุญาต ยืมสักคันหนึ่งขี่ด้วยแล้วขี่เข้ามาในกลุ่มด้วยกันแล้วก็ขอดูหน่อยว่าการขี่ชาลีเป็นกลุ่มๆมันจะมีความสุขขนาดไหนนะเดี๋ยวไปเตรียมรถแล้วก็ไปขี่กันดีกว่า ไป ตกลงให้ผมขี่คันไหนเนี่ย อ๋อคันนี้เลยเหรอ
ค่ะ
มาเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องชาวสารพีไปขี่รถเล่นกันดีกว่านะมาเดี๋ยวตามเข้าไปเลยดีกว่าไป
แน่นอนว่าทุกชีวิตเกิดมาจะต้องก้าวเดินและกว่าจะไปถึงยังจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องพบต้องเจอปัญหาอีกตั้งมากมายให้อุปสรรคนั้นพิสูจน์หัวใจ ของฉันและในการเดินทางของชีวิตฉันไม่เคยเกรงหรือกลัวต่อสิ่งใด ไม่ว่าทางจะไกลหรือยากเย็นสักแค่ไหนก็จะมุ่งไปไม่มีถอย Nice life nice life แค่เพียงมีรถที่คู่ใจก็กล้าวิ่งไป ดังใจหวัง We are classics Bike แค่เธอมีฉันและเพื่อนร่วมทางก็วางใจได้เลย Yes we alright อยากให้เธอนั้นจงมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสักครั้งสิ่งที่หวังนั้นมันคงอยู่ไม่ไกล มีแต่ความผูกพันที่พร้อมกันจะก้าวไปไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ และเธอจงมั่นใจ ว่าฉันจะคอยดูแลเธออยู่ไม่ไกล มีเราอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ไม่ต้องกลัวและในการเดินทางของชีวิตฉันไม่เคยเกรงหรือกลัวต่อสิ่งใด ไม่ว่าทางจะไกลหรือยากเย็นสักแค่ไหนก็จะมุ่งไปไม่มีถอย Nice life nice life แค่เพียงมีรถที่คู่ใจก็กล้าวิ่งไป ดังใจหวัง We are classics Bike แค่เธอมีฉันและเพื่อนร่วมทางก็วางใจได้เลย Yes we alright อยากให้เธอนั้นจงมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา และในการเดินทางของชีวิตฉันไม่เคย
เราจะใส่แผ่นคัดแผ่นเทียมนะครับแผ่นเทียมจะบางกว่าแผ่นแท้
สาเหตุที่เราใส่เหล็ก2แผ่นเนี่ยแล้วเอาแผ่นคลัตช์ขึ้นมาแล้วก็เรียงตามปกติเนี่ย ไอ้ข้อเสียมันก็คือแผ่นคลัตช์เนี่ยมันจะหมดง่ายแต่คลัตช์มันจะนิ่ม ก็ต่างอันต่างมีข้อเสียอยู่ที่ความชอบถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราใส่แผ่นคลัตช์เทียมนะแต่ถ้าเกิดใส่ของแท้ก็4แผ่นเรียงตามปกติอยู่แล้ว